สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูและเรียนรู้คณิตศาสตร์ไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คณิตศาสตร์เท่ากันและไม่เท่ากันนั้น เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มีปลา5ตัวว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตามเป็นปลา6ตัว มีปลา6ตัวว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตามเป็นปลา7ตัว มีปลา7ตัวว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม มีปลา8ตัว ปลา8ตัวว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา9ตัว มีปลา9ตัวว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลากี่ตัวคะ กี่ตัวคะ10ตัว อีกเที่ยวนึงนะคะ มีปลา5ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา6ตัว มีปลา6ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา7ตัว มีปลา7ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา8ตัว มีปลา8ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา9ตัว มีปลา9ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ อีกตัวว่ายตาม เป็นปลา10 10เท่าไหร่คะ10ตัวค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คณิตศาสตร์กัน ต่อจากที่คุณครูพรอัดให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆรู้จักตัวเลข6ถึง10อาราบิกไปแล้ว6ถึง10ไทยไปแล้ว วันนี้เราจะมารู้ค่าเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้6ถึง10เท่ากันหรือไม่เท่ากัน เรามาดูกันนะคะ เลข6มีเสือกี่ตัวคะ6ตัว ทางซ้ายมือคุณครูนะคะ มาดูทางขวามือ เลข6ไทยกันบ้าง มีเสือกี่ตัวคะ6ตัว เด็กๆคิดว่าเท่ากันไหมคะ เท่ากันค่ะ ทีนี้เด็กๆ เรามาดูค่าของตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะคะ เลข 7 มีปลา 7 ตัวทางซ้ายมือ ดูทางขวามือคุณครูนะคะ กุ้งมี 6 ตัว เด็กๆคิดว่า ปลา 7 ตัวกับกุ้ง 6 ตัวเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน ฝั่งไหนมากกว่าคะ ฝั่งเลข 7 ใช่ไหมคะ ฝั่งขวา 6 ตัวไม่เท่ากัน เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูค่าเลข 8 กัน เลข 8 มีปู 8 ตัว ฝั่งขวา มีปู 8 ตัว เด็กๆคิดว่า ปูทั้งสองข้างเท่ากันไหมคะ ทั้งซ้ายและขวา เด็กๆดูรูปภาพและดูตัวเลขไปด้วยนะคะ เท่ากันไหมคะ เท่ากันค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูเลข 9 เลข 9 มีอะไรคะ มีแมว 9 ตัวใช่ไหมคะ ทางซ้ายมือคุณครู ทางขวามือ มีอะไรคะ ไก่ 10 ตัว โอ้ เด็กๆ ไก่ 10 ตัว กับแมว 9 ตัว เด็กๆคิดว่า ไก่หรือแมวมากกว่ากันคะ ไก่หรือแมวคะ ไก่ใช่ค่ะ ไก่มีมากกว่าแมว 9 ตัว แล้วเด็กๆรู้ได้อย่างไรคะ ว่าไก่มีมากกว่าแมว นับ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ค่ะ แล้วเรามานับแมวสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 มีน้อยกว่าไก่ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ค่าเท่ากันและไม่เท่ากัน 6 ถึง 10 เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคลิปต่อไปเด็กๆจะได้เรียนรู้อะไร เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรอท่าคุณครูนะคะ แล้วอย่าลืมไปทบทวนที่คุณครูทบทวนให้ฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ